เล่นตัวตัดบ่อย
ดาเมจ
ใช่ไหม
เข้าใจอยู่
มันเลยไม่คุ้นไม่ชิน
ไม่คุ้นเลยว่าเอ๊ะ
ต้องไปวิ่งป่วน
สายซับทำไง
เพราะปกติก็วิ่ง
ซ้ายป่วนตลอด
ก่อนก็วิ่งใส่บอร์ดนะครับ
โอ้ย เก็บอีก
เปิดก่อนได้เปรียบ
เปิดภาพมาที่หนู
ด่านวิ่ง
กูซับอย่างเดียวกูไม่สนใคร
มีงูอีกแล้วว่ะ งูเจเน วา โลกพระ
กิลฟลอเซ่
เราไปซ้ายนะพี่
โอ้ เอ้ยเขากิวเดียวกันว่ะใช่ไหม
ใช่ครับ
ว่ะ
คือดูท่าทางไม่ได้เล่นเซต damage แน่เลยว่ะเป้มันมีแต่วาคิลี่มาทั้งนั้นเลยเตรียมจะมาฆ่างูอย่างเดียว
แต่เราก็งูโชว์อีก
เราไปซ้ายนะ เราไปซ้ายไม่ไปขวานะพี่ไปซ้าย
ครับผม
ครับผม
โอเค
คุณหมีค้ำหน้านะครับไม่ใช่ค้ำหน้าค้ำจุดเกิดเนี่ยครับ
เข้าก่อนนะครับ
หน้าบ้านเราเนี่ยยึดหน้าบ้านเป็นหลักไว้ก่อน
ไป บ้าน
เราสีดำนะครับ
ไป
มาละ
มันมาขวาเยอะนะคะ
เฮ้ย
พี่อยู่ใน
เยอะขวาเยอะขวาเยอะ
อุ้ย
อ่ะพี่ผมวางไอ้
โอเคล่วงละล่วงละล่วงละขุดนะขุดนะเจเนมุดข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 ุดเจเนมุด
ลงนะครับลงแล้วลงแล้ว
แม่งเจเนอีกแล้ว
ผมไม่ไป
มันมีมุดอยู่ตรง ขวาครับ
มาช่วยหน่อยดิเจเนอยู่ซ้าย
ได้ครับ
งูอีกเคี้ย
ให้หนูช่วยเหรอคะ
ไม่พี่
โอ้โหมันวับ
มาเลี้ยวแล้ว มาเลี้ยวแล้ว
โอเคงูล่วง งูนะถ้าเกิดพี่แม่งคูดาวหลับนะยังไงก็ได้เฮีย ตายซะอีดอก
ใช่ อย่าขยับหน่อย
เอ่อ
พิมพ์
ดูวิ่งมาขวานะคะ
โอเคเอ้ยเออข้างนี่โดน
เฮ้ยขวาอะไรนายมายืนอยู่หน้าบ้านหน้าผมเนี่ยบอกขวานะฮะพี่พิม
ทำมาตัดกัน
หน้าบ้านมีหน้าบ้านตรง
เอ๊ะดูขอโทษดูพูดทางผิด
วาเกาะหมดแล้ววาเกาะหมดแล้ว
หน้าบ้านใช่ไหมครับออสเฝ้าไว้
บ้านเรา
หน้าบ้านเขาหน้าบ้านเขา
ก่อนเด้อ
ทำไว้
ค้ำไว้ค้ำไว้พี่มาช่วยละ
ผมพี่แชมป์ผมพี่แชมป์
ครับมาละวิ่งวิ่งวิ่งตามมาละ ขอไปเก็บพระด้านหลังก่อน
โอเคมันตายแล้วครับ ออสกลับขวาครับกลับเล็กเรา
โอเคล่วง
โอเคยึดตรงนี้ไว้ก่อนครับ
อุ้ย ฟรี ไม่ใช่ฟรี
ไม้ต่อนะพี่เก็บให้ละ
มันมีสองคนอ่ะซ้ายมือ
เก็บละงูล่วงไป save save save
หน้าบ้านมันกำลังวิ่งมานะ
หน้าบ้านหน้าบ้านโอเคโอเคกำลังไป
มันมุด
โอเคจบหมดแล้วหมดแล้ว
จบนะจบนะจบนะโอเค
โหลดขึ้นด้วย
เราสีอะไรนะ
ไอ้ซ้ายมือซ้าย
มันวิ่งไปหน้าบ้าน
ซ้ายมุดตัวหนึ่งค่ะตีให้หน่อย
ขึ้นไปกลางอะ
จบไป โอ้พระถึกอยู่เว้ยสองชุดสองชุดสองชุดไปจบ
มีคนมานะมัน ไปหมด
หนูอยู่หน้าบ้านหมดเลย สามตัว
โอเคพี่ต้องอันนี้ก่อน
พี่ไปละ
มีคนอยู่หน้าบ้านเราคนหนึ่งสองคนครับสองคน
เฮ้ยหนูตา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 ย
คนหน้าบ้านเราสองคน
ครับ
พี่กลับหน้าบ้านก่อน
โอ้ยโดนแข็งอยู่
ซ้ายสองคนครับ
ครับ
ผมที่ใหม่อยู่ครับ
เยียซ้ายสามเลยว่ะ
ไปซ้ายอยู่ครับ
เพิ่มลายซะงั้น ลังไปครับ
ได้อยู่ครับซ้ายได้แล้ว
ขวาได้
ดวงตาสั่งตีเลย
หน้าบ้านมันหน้าบ้านมัน หน้าบ้านมันสามตัว มันมาซ้ายหนึ่งตัว
ผมที่ใหม่ครับ
ผมยืนค้ำซ้ายอยู่
โอเค ครับ
โอ้ยตายศูนย์ว่ะไม้ตอนเนี้ย